โอเคค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับกิจกรรมใน ROV นะคืออัปเดตทุกๆวันกันเลยจริงๆเนี่ยพอ Enjoy เปิดมาเนี่ยก็อดใจไม่ได้ค่ะทุกคนที่จะไม่มาเปิดกล่องหรือว่ามาสุ่มนั่นเองนะคะกิจกรรมนี้เป็นกล่องสกินนักเรียน ROV นะคะก็พูดได้เลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีสกินเกือบครบทุกตัวนะคะแต่ก็ Enjoy เนี่ยไม่รู้ว่าทำไมไม่มีสักตัวนะคะมีแค่ตัวเดียวค่ะทุกคนนั่นดิทำไมไม่มีวะก็นั่นแหละค่ะทุกคนเป็นเหตุที่ Enjoy จะต้องมาเปิดกล่องแล้วก็มาสุ่มนะคะจริงๆเนี่ยก็จะมีสกินที่อยากได้อยู่เหมือนกันทุกคนก็จะเป็นของคลิกซี่นะคะคือ Enjoy ก็ยังไม่มีเนาะมันเป็นสายเมจนั่นเองและก่อนที่เราจะเข้าไปสุ่มกันนะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเราเข้าไปในกิจกรรมกันเลยนะคะก็มันจะมีทั้งสกินนะคะทุกคนแล้วก็จะมีบัตรนักเรียน ROV เนี่ยเขาบอกว่าใช้สะสมเพื่อแลกรับรางวัลจากกล่องสกินนักเรียน ROV ในหน้ากิจกรรมนะคะก็มันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนก็มาตรงนี้เลยนะคะกิจกรรมค่ะแล้วก็มาในส่วนของร้านค้าที่อยู่ข้างบนนะคะก็กดเข้าไปและเราก็จะเจอตรงนี้ทุกคนแลกกล่องสกินนักเรียน ROV ค่ะนี่เลยแพงที่สุดนะคะเป็นสกินของยอนค่ะทุกคนก็คือใช้24บัตรนักเรียนเลยทีเดียวแต่คอฟเฟนนี่เนี่ย Enjoy ไม่รู้ว่ามีได้ยังไงนะก็งงๆอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็มีซูก้าค่ะแล้วก็ไวโอเลตที่ราคาก็แตกต่างกันลงมานั่นเองแล้วก็มีแอทริดค่ะทุกคนประมาณนี้คลิกซี่ก็ใช้12บัตรนักเรียนนะคะกิลเดอร์กิลเดอร์ก็มีเหมือนกันนะคะแต่มูลาทำไมราคาถูกมากทุกคนแค่9บัตรนักเรียนเองนะคือคลิปนี้เราก็จะมาสุ่มกันนี่แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปที่หน้าสุ่มกันเลยเมื่อวานก็เพิ่งสุ่มไปนะคะวันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมสุ่มอีกแล้วค่ะทุกคนคือกล่องนึงเนี่ยมันจะตกอยู่ที่19คูปองเลยนะก็ค่อนข้างแพงค่ะคือ Enjoy คิดไว้ว่าจะมาเปิดสัก50กล่องพอนะคือ50กล่องเนี่ยมันก็ตกไปแล้วนะคะ950คูปอง50ก็คือ50ค่ะทุกคน <laughs> เปิดเยอะกว่านี้ไม่น่าจะไหวนะคะคูปองมันก็ไม่ได้ถูกๆนั่นเองเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดทีละ10กล่องค่ะทุกคนก็190คูปองนั่นเองจัดไปค่ะทุกคน เปิดเลยนะคะ โอ้โห <laughs> ไม่ได้บัตรแล้วก็ไม่ได้ฮีโร่ด้วย เฮ้ยยากแล้วนะคะจังหวะนี้มาอีก10กล่องแล้วกันนะคะเราก็จะเปิดไป5ครั้งค่ะทุกคนรอบที่2มา โอ้โห กิจกรรมนี้แม่งโคตรของโคตรเกลือปะเนี่ยหมดไปแล้ว20กล่องโอเค30กล่องนะคะรอบที่3มาต้องมาแล้วอู้เย็ดเข้โอ้โหได้มูลาดคุ้มปะเนี่ย <laughs> คือเราก็ดีใจนะคะคิดว่าจะได้ฮีโร่ตัวไหนก็มูลาดไงทุกคนก็จะเป็นตัวที่ถูกที่สุดนั่นเอง แต่ได้บัตรนักเรียนมา3ใบนะคะทุกคนโอเคอันนี้กล่องที่30นะกล่องที่40มารอบที่4นะคะทุกคนจัดไป ต้องมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเลยทุกคน <laughs> ได้มา2ใบรอบที่5นะคะก็คือเราจะมาเปิดแค่50กล่องค่ะทุกคนไปรอบนี้ขอให้ออกขอให้ได้ขอให้โดนจัดมา เอ้ยไม่ได้อ่ะคือออกยากจังเลยวะ ดูดิทุกคนหมดไป 950 คูปองนะคะ บอกเลยว่าซื้อฮีโร่ได้ประมาณ 2 ตัว แต่เราได้ skin มาแค่ตัวเดียวนะคะ ก็มาดูในส่วนของกิจกรรมดีกว่าว่าเราได้ไปทั้งหมดกี่อันนั่นเอง ได้มา 9 ใบทุกคน แล้วซึ่ง <laughs> มูลาดเราได้มาแล้วนะคะ ก็ขาดอีกแค่ 3 ใบนะคะ เราจะได้ skin ของคลิกซี่ทุกคนมันใช้ 12 แล้วคิดดูแบบ skin ยอนอะใช้ตั้ง 24 อันนะทุกคนต้องหมดกี่พันกี่หมื่นคูปองวะเนี่ย เอาเป็นว่างั้นก็จัดไปอีกนิดแล้วกันนะคะ มันเหลืออยู่ 200 คูปองทุกคนน่าจะได้แค่รอบเดียวแหละมา 10 กล่องรอบที่ 6 แล้วนะคะ ทุกคนขอแค่ 3 ใบแค่นี้3 ใบพอทุกคน 3 ใบนะคะ อุ้ย2 ใบ เอามาทำไมวะ อ่ะได้แค่อีก1กล่องนะคะ เพราะว่ากล่องละ19นั่นเอง ขอได้ไหมขอ1ใบก็ได้1ใบ1ใบต้องออก มันเจ็บจริงๆอ่ะทุกคนมันเจ็บจี๊ดๆยังไงไม่รู้นะคะ มันขาดแค่ใบเดียวอ่ะ เราจะได้คลิกซี่แล้ว หมดไป 1,100 กว่าคูปองนะคะ ทุกคนมันยังไม่ได้อะไรเลยได้แค่ skin ของมูลาดอ่ะ แต่ตอนนี้ Enjoy รู้สึกว่าระหว่าง skin ของคลิกซี่กับแอทริกเนี่ย อันไหนมันสวยกว่ากันเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะทุกคน skin นี้ของคลิกซี่มันจะเป็นได้รับใน Valor Pass ซึ่งมันผ่านมาแล้วนั่นเองนะ Enjoy ก็ไม่มีนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอทริกกันบ้างค่ะทุกคน skin นี้นะคะทุกคนเป็นของแอทริกที่เขาบอกว่าได้รับในกิจกรรม ก็ประมาณนี้แหละที่กิจกรรมมันมาแล้วนะคะ มันเป็น skin limited ว่ะทุกคนกับ skin วอลโลถ้าถามว่า skin ไหนสวยมันก็สวยทั้งคู่นะจริงๆเลย แต่อยู่ที่ว่าเราจะเล่นตัวไหนบ่อยที่สุดนั่นเองแต่ Enjoy เล่นของคลิกซี่บ่อยมากกว่านะคะ โอเคทุกคนยังไงเราก็ต้องเอาให้ได้นะ ก็ต้องจัดกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เพื่อบัตรนักเรียน1ใบค่ะ
2 hours later.
โอเคค่ะทุกคนกลับมากันต่อนะคะ ก็ไปในร้านค้าเลยนะคะเห็นเขาบอกว่าให้ลองเปิดทีละกล่องอาจจะได้ดีกว่านะคะทุกคน Enjoy ก็จัดไปเลยละกันนะคะ เพราะว่าเราต้องการแค่บัตรนักเรียนเนี่ยแค่1ใบเท่านั้นไป1กล่อง เฮ้ยได้เลย Oh my god <laughs> แค่1กล่อง เฮ้ยเจ๋งว่ะเป็นทริคที่แบบว่าใช้ได้จริงนะคะทุกคนอันนี้น่าจะอยู่ที่ดวงด้วยแหละนะมาเรามาแลกกันเลยดีกว่านะคะ skin ของคลิกซี่คือ Enjoy บอกเลยว่ากิจกรรมนี้ไม่คุ้ม <laughs> บอกได้แค่นี้แหละไม่คุ้มนะคะมา ของมันต้องมี มาสักทีนะคะ Enjoy เคยเห็นคลิกซี่มาในกิจกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละตัวนี้นะทุกคนแต่ก็ไม่ได้เอานะก็มาเอาในกิจกรรมนี้ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเลยได้มา2ตัว2 skin ประมาณนี้ค่ะทุกคนหมดไป1,000 กว่า100คูปองนะคะกะว่าจะมาเปิดสักนิดหน่อยอาจจะได้สักตัว2ตัวอะไรประมาณนี้ที่ไหนได้ยับยับเยิน <laughs> เอาจริงๆมันแบบเปิดกล่องเดียวก็ได้เหรอวะทุกคนไหนขอลองเปิดต่อหน่อยละกันอีกสัก1กล่องอีกสัก1กล่องนะคะ ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวแถมไปอีกสักนิดนึงทุกคนมาเล่นกิจกรรมนี้ต่อนะคะกล่องสุ่มฮีโร่สุดแกร่งนะที่ Enjoy เนี่ยไม่ได้โมทอสไปนะวันนั้น อ่ะลองเปิดทีละกล่องไปนะคะกล่องละ9คูปองทุกคน มอทอสออกกล่องละ9คูปองนี่จะหามากนะ2กล่องละมา2แล้วค่ะทุกคน กล่องที่3ไม่มา กล่องที่4ก็ยังกล่องที่5ก็ยังอยู่ดีกล่องที่6กล่องที่7โอ้โหสุดยอด กล่องที่8ค่ะ <laughs> กล่องที่9โอเค ไม่ออกนะคะทุกคน เฮ้ยมันเสียไปเยอะมากเลยนะคะกับกิจกรรมกล่องสุ่มไอ้สุดแกร่งอะไรเนี่ยพอดีกว่าทุกคน <laughs> ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มจริงๆนะกิจกรรมนี้ให้ตายเถอะฉันได้มาแค่2ตัว เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคนมาเสียคูปองกับการเปิดกล่องนะคะก็คุ้มไม่คุ้มมันก็แล้วแต่ดวงเลยนะคะจังหวะนี้โอเคทุกคนหากชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไปแล้วไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย